อ๊อฟพงษ์พัฒน์ภรรยาดูแลดี กลับมาลุยงานแล้ว คนในวงการบันเทิงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงและผู้กำกับชาวไทย ซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าก่อนหน้านี้ออฟนั้นเกิดล้มป่วย ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นานเลยล่ะค่ะ พอออกมาจากโรงพยาบาลก็ต้องมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านอีกนานเลย แต่ทั้งนี้ออฟก็ได้กำลังใจที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดารานักแสดงคนในวงการบันเทิง ที่คอยแวะมาเยี่ยมเยียนตลอด แต่ว่าคนที่สำคัญมากๆ ก็คือลูกกับภรรยาค่ะ โดยเฉพาะแดงที่ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับสามี เนื่องจากในช่วงแรกๆนั้นออฟไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ซึ่งทางแดงก็จะคอยป้อนข้าวป้อนน้ำคอยตัดผมให้ทำทุกอย่างให้เลยก็ว่าได้ค่ะ แดงนั้นดูแลสามีดีมากๆ นี่สินะคะที่เขาเรียกกันว่ารักแท้ เพราะว่าแม้ในยามที่อีกฝ่ายลำบาก อีกฝ่ายก็ไม่เคยทอดทิ้งไปไหนเลย ยังคอยอยู่เคียงข้างเสมอ ซึ่งอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบของออฟนั้น จนถึงตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มกลับไปลุยงานเบื้องหลัง ไปกองถ่ายได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังคงบำบัดรักษาอาการป่วยอยู่เรื่อยๆ